บางครั้งชีวิตก็พาเราไปเจอกับเหตุการณ์ที่เราไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอ วันที่เหมือนหัวใจทั้งดวงถูกดึงออกไปจากอก วันที่เราต้องนั่งอยู่เงียบๆข้างเตียงคนที่เรารักที่สุด มือที่เราเคยกุมมันอุ่นเสมอ แต่วันนี้กลับเย็นลงทุกที ผมจำได้ว่า ในห้องนั้นมีแค่เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ แต่ในใจของผมมันว่างเปล่าจนแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง คำถามวนซ้ำๆว่าทำไมต้องเป็นเขา ทำไมไม่เป็นเรา เราอยากหยุดเวลา อยากขอให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม แต่ก็รู้ดีว่าเราทำอะไรไม่ได้เลย และนั่นแหละ มันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้เห็นความจริงข้อหนึ่งของชีวิต ความจริงที่ไม่มีใครหนีพ้น ความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่า ทุกข์
ก่อนวันที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ชีวิตของผมก็เหมือนคนทั่วไปนี่แหละ ตื่นเช้ามาทำงาน รีบออกจากบ้าน พยายามหาเงิน หาความสำเร็จ คิดว่าถ้าวันหนึ่งเรามีบ้านหลังใหญ่ มีรถคันหรู มีเงินเก็บมากพอ ชีวิตก็คงจะสุขสมบูรณ์ เวลาส่วนใหญ่ ผมเอาไปทุ่มให้กับงาน แทบไม่ได้สังเกตเลยว่า คนในบ้านเขาเฝ้ามองเราด้วยสายตาแบบไหน พ่อแม่แก่ขึ้นทุกวัน แต่ผมก็มักจะตอบว่า ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปเยี่ยม แฟนหรือเพื่อนๆโทรมาชวนคุย บางทีก็แค่ตอบสั้นๆว่า ยุ่งอยู่ แล้วก็รีบตัดสาย ผมบอกกับตัวเองเสมอว่า อดทนอีกหน่อยนะ รอให้ทุกอย่างมั่นคงกว่านี้ แล้วเราค่อยกลับไปให้เวลากับคนที่รัก แต่ใครจะรู้ว่า เวลามันไม่ได้รอเรา ชีวิตคนเรามันไม่ได้มีปุ่มหยุด หรือปุ่มย้อนกลับ ผมยังจำได้ดี คืนหนึ่งที่ผมกลับบ้านดึกมากๆ เหนื่อยจนแทบไม่อยากพูดอะไร แม่เดินมาถามเพียงเบาๆว่า กินข้าวมาหรือยังลูก ผมก็พยักหน้าสั้นๆ แล้วเดินขึ้นห้อง โดยไม่รู้เลยว่า รอยยิ้มนั้น จะเป็นรอยยิ้มที่ผมเห็นจากแม่ครั้งสุดท้าย เรามักจะคิดว่า พรุ่งนี้ยังมีเวลา แต่จริงๆ แล้ว พรุ่งนี้ไม่เคยเป็นของเราจริงๆ หรอก มันแค่คำสัญญาลวงๆ ที่เราหลอกตัวเองอยู่ทุกวัน
หลังจากวันที่แม่จากไป ชีวิตผมเหมือนหยุดนิ่ง ตื่นเช้ามาโดยไม่มีแรงจะทำอะไร ห้องที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลับเงียบจนใจหวิว ผมกอดเสื้อของแม่แน่น เหมือนอยากให้กลิ่นหอมมันอ่อนนั้น ช่วยยืนยันว่า ท่านยังอยู่ ความรู้สึกผิด กัดกินใจทุกวัน ผมถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมไม่ให้เวลากับท่านมากกว่านี้ ทำไมไม่พูดคำว่ารักให้มากกว่านี้ จนวันหนึ่ง ผมได้นั่งคุยกับหลวงพ่อ ท่านพูดกับผมเบาๆว่า โยมเอ๋ย การร้องไห้ไม่ได้ทำให้คนที่จากไปกลับมา แต่ถ้าโยมยังจมอยู่กับความเจ็บปวด โยมเองจะไม่สามารถเดินต่อได้ สิ่งที่แม่อยากเห็นคือรอยยิ้มของลูก แม้ไม่มีแม่อยู่ข้างๆ คำนั้นเหมือนปลดล็อกหัวใจ ผมเริ่มเข้าใจว่า การปล่อยไม่ได้หมายถึงการลืม แต่คือการวางความเจ็บปวดลงอย่างอ่อนโยน วันต่อมาผมลองเก็บของแม่เข้ากล่องทีละชิ้น มือสั่น น้ำตาคลอ แต่ในใจเหมือนกำลังบอกกับแม่ว่า แม่ครับ ผมจะไม่เอาความคิดถึงมาทำร้ายตัวเองอีกแล้ว ผมออกไปเดินในสวนที่แม่เคยชอบ มองดอกไม้ที่ท่านปลูก สูดลมหายใจลึกๆ เสียงนกร้อง เสียงเด็กหัวเราะ เหมือนบอกผมว่า ชีวิตยังคงเดินไปข้างหน้าเสมอ และตรงนั้นเอง ผมได้เรียนรู้ว่า การปล่อยไม่ได้แปลว่าทิ้ง แต่คือการคืนทุกสิ่ง ให้เป็นไปตามธรรมชาติ เพราะสิ่งที่เรารักไม่เคยหายไปไหน มันยังอยู่ในหัวใจเราเสมอ
ตอนที่ผมเริ่มเรียนรู้คำว่าปล่อย ก็เหมือนผมได้เข้าใจสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนว่า อริยสัจสี่จริงๆ แล้ว มันคือความจริงของชีวิตที่เราหนีไม่พ้นเลย 1. ทุกข์ ชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่อยากเจอ ความเจ็บป่วย การพลัดพราก ความผิดหวัง วันที่ผมสูญเสียแม่ ผมได้เห็นทุกข์ชัดที่สุด 2. สมุทัย ทุกข์มีเหตุ คือความอยาก อยากให้สิ่งที่รักอยู่กับเราตลอดไป ไม่อยากให้จากไป แต่ความจริงไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอด และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ใจเราเจ็บ 3. นิโรธ ทุกข์ดับได้ ไม่ใช่การลืม แต่คือการวางความเจ็บปวดลง ผมยังคิดถึงแม่เสมอ แต่เปลี่ยนจากคิดถึงแล้วเจ็บ เป็นคิดถึงแล้วขอบคุณ ความสงบก็เริ่มเกิดขึ้น 4. มรรค เส้นทางดับทุกข์คือการใช้ชีวิตด้วยสติและความพอดี เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น หยุดหายใจลึกๆ เวลาทุกข์ หรือมองความคิดถึงเป็นพลังมากกว่าจะเป็นบาดแผล อริยสัจสี่จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันคือแผนที่ชีวิตที่บอกว่า ทุกข์มี แต่ก็ผ่านพ้นได้ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะวางใจให้ถูกต้อง
เมื่อมองย้อนกลับ ทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งดีและร้าย ทุกความเจ็บปวด ทุกความคิดถึง รอยยิ้มที่หายไป ล้วนเป็นบทเรียนทำให้ใจเราโตขึ้น ผมได้เรียนรู้ว่าการรักใครสักคนไม่ได้หมายความว่าต้องครอบครองเขา และการจากไปของใครสักคนไม่ได้ทำให้ความรักนั้นหายไป แม่ยังอยู่ในความทรงจำแห่งความรักที่ผมเก็บไว้ และในหัวใจของผม ความรักนั้นไม่เคยจาง การปล่อยไม่ใช่การลืม แต่คือการให้หัวใจได้พัก ให้เราก้าวเดินต่อได้ โดยไม่แบกความเจ็บปวดเกินไป ความคิดถึงก็กลายเป็นความอบอุ่น และทำให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตที่ยังอยู่ตรงหน้า ผมเริ่มใช้ชีวิตอีกครั้ง ด้วยสายตานุ่มนวลขึ้น ชื่นชมสิ่งเล็กๆ รอบตัว รอยยิ้มเพื่อน เสียงหัวเราะเด็กๆ แสงแดดยามเช้า หรือเสียงฝนพรำๆ ทุกอย่างกลายเป็นของขวัญเล็กๆ ทำให้หัวใจยิ้มได้ บางครั้งน้ำตายังไหลคิดถึงแม่ แต่คราวนี้เพื่อระบายและให้หัวใจเบาขึ้น เพื่อบอกตัวเองว่า ความรักไม่เคยหายไป มันอยู่กับเรา ทุกลมหายใจ ทุกการก้าวเดิน และนี่คือบทเรียนที่อยากแบ่งปัน ชีวิตสอนให้เราเจอทุกข์ เพื่อสอนให้เราปล่อย ทุกข์ไม่ได้ทำร้ายเรา แต่มาสอนให้เราเห็นความจริงของชีวิต และรักตัวเอง รักคนอื่นอย่างอบอุ่น ผมมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ลมพัดผ่านใบไม้ เสียงนกบินข้าม ผมยิ้มและกระซิบเบาๆว่า แม่ครับ ผมสบายใจแล้ว ผมอยู่ได้และจะยิ้มให้ชีวิตต่อไป